ก็ให้จินตนาการนะครับ มันเหมือนเม็ดไวรัสล่องลอยอยู่ในอากาศ เหมือนฝุ่นนะฮะ ง่ายๆเลยครับ เราสูดมันหรือเราสัมผัสมัน มันเข้าไปในทางเดินหายใจปุ๊บ มันก็จะไปเกาะตามเยื่อบุ คำว่าทางเดินหายใจเราเริ่มตั้งแต่จมูก รูจมูกนะครับลงไปหลังคอ
อืม
รวมถึงปากด้วยนะครับ ทางเข้าปาก ลงไปถึงหลอดลมใหญ่ หลอดลมส่วนกลาง หลอดลมส่วนเล็ก แล้วก็เนื้อปอด เยื่อหุ้มปอด ไวรัสจะมีเหมือนกุญแจที่ไปคลิกล็อกกับตัวจับในเยื่อบุทางเดินหายใจ mix and match พอดีเลย มันก็เลยเป็นที่มาว่าไวรัสโควิดเนี่ยมีความสามารถที่จะจับกับเยื่อบุได้ง่ายกว่าไวรัสชนิดอื่น เวลาเราได้รับเชื้อ เชื้อนั้นจะต้องอาศัยร่างกายเราเพื่อไปเติบโตและเพิ่มจำนวน ยกตัวอย่างเช่นเรารับเชื้อมาหนึ่งตัว เชื้อนั้นเนี่ยพอเกาะก็จะใช้เวลาประมาณห้าวัน เร็วกว่านั้นก็ได้ เร็วสุดสามวันก็มี ช้าสุดสิบสี่วันก็มี เพื่อที่จะค่อยๆกระดึบกระดึบเข้าไปในร่างกายในเซลล์เรา พอเชื้อเข้าไปถึงเซลล์ปุ๊บ มันก็จะฉลาด มันจะไปเอาโปรตีนของเซลล์เราเนี่ยเป็นพลังงานในการเพิ่มจำนวน มันก็จะเพิ่มจากตัวหนึ่งเป็นแสนเป็นล้าน พอปริมาณที่มันเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ คือมันแน่นละ มันเต็มละ มันก็จะผุดออกมาปึ้ง เหมือนเกสรดอกไม้ง่ายๆเลยนะครับ ทางละอองที่ผู้ป่วยหายใจนะฮะ น้ำมูก เสมหะ นะ เวลาไอ สารคัดหลั่ง แม้กระทั่งปัสสาวะอุจจาระก็มี มันไม่ใช่ว่าสมมุติเรารับเชื้อวันนี้ปุ๊บเนี่ย กลับบ้านตอนเย็นเราจะไปแพร่เลย ไม่ใช่นะ คนที่รับเชื้อ
อืม
เชื้อจะต้องเข้าไปก่อน ไปเพิ่มจำนวนก่อน แล้วกลับออกมาแพร่ เร็วสุดก็ได้ถึงสามวันนะ